เรื่องนี้ไม่พูดไม่ได้จริง ๆ คุณผู้ชม โอ้โห กระแสมาแรงมาก ๆ เลยนะคะ จริง ๆ แล้วเนี่ย หลายคนอยากดูตั้งแต่ปล่อย teaser ออกไป่แล้ว
ใช
เมื่อคืนนี้ออกอากาศให้ได้ชมกันเป็นตอนแรกนะคะซึ่งเมื่อวานนี้เหล่านักแสดงในเรื่องนะคะ
ครับ
พร้อมด้วยคุณบอยถกลเกียรติค่ะ Executive Producer ของเรื่องนี้ก็เนี่ยค่ะ คุณผู้ชมมารวมตัวกัน
อืม
เพื่อดูพร้อมกันแล้ว react ของแต่ละคนหลังจากที่ได้ดูตัวเองในการเล่นแต่ละฉาก
ฮะ มันก็ต้องเขินอ่ะ ดูดิดูตีดิดูตีแล้วดูเฟิร์นดิฮะโอ้โหเป็นไงฮะเขาก็เขินตัวเองนะมานั่งดูรวมกันแบบนี้นะครับซึ่งแน่นอนเมื่อวานเราก็ส่งตัวแทนไปเช่นเดียวกันเดียลิลลี่นะครับก็มีการไปไลฟ์กับนักแสดงนะก่อนที่ละครเนี่ยจะออกอากาศตอนแรกด้วยผ่านทาง Facebook ของวัน31นั่นเองนะครับ
ใช่ บอกเลยนะคะ ว่าจริงๆ แอบโทรไปถามพี่เดียอยู่ พี่เดียบอกว่าแต่ละคนเขินมากเธอ เขินมวนต้วน
เมื่อกี้
เขินเหมือนกับว่าไม่ใช่ตัวเองแสดงอยู่
เนี่ย หน้าแดงเลยอ่ะ
แต่อยากดู react ของนักแสดงแต่ละคนแบบเต็มๆ ว่าแต่ละคนเขาเขินฉากไหน รู้สึกยังไงกันบ้าง เดี๋ยวดูในข่าวเย็นวันนี้นะคะ
ครับ
พี่เดียลิลลี่จะมาเมาให้ฟัง
ใช
แน่น่อนกระแสละครเรื่องนี้นะคะ นอกจากเหล่านักแสดงเขาจะเขินกันเองแล้วเนี่ย เราก็เขินตามตั้งแต่เปิดเรื่องเลยนะคะเข้มข้นมาก
โอ้เฮ้ย คือต้องบอกเลยว่าดำเนินเรื่องได้แบบเร็วมากเริ่มเรื่องมาคือเปิดมาแบบชัดเจนและที่สำคัญเลยคือมันเล่นกับชื่อละครเลยนะเวลากามเทพนะพอการจากไปเนี่ยก็เป็นเรื่องของเวลามีกำหนดเงื่อนไขใครจะขึ้นมาดูแลบริษัท
งานเผาศพคุณปู่เพิ่งจะผ่านไปไม่กี่วันทะเลาะกันอีกแล้วเหรอ
จะต้องมามีลูกก่อนวัยเท่าไหร่คือมันเล่นกับเรื่องของเวลาหมดเลยอ่ะแล้วมันดำเนินเรื่องเร็วมาก
ภายในตระกูลยังหาความสามัคคีไม่ได้
ใช่เปิดมาด้วยศึกภายในบ้าน
แล้วจะเอาอะไรไปสู้กับคน
ฮะ
ศึกในครอบครัวแล้วยังศึกบริษัทอีก
ข้างนอก
โอ้
เงื่อนไขแต่ละอย่าง คุณผู้ชมฟังแล้ว
ย่ารู้นะอรชุน
ครับ
ปวดหัวแทน แต่ก็เป็นกำลังใจให้นะอยากจะให้เขามีลูกเพราะว่าผีพนันแบบเนี้ยเราจะปล่อยให้เขาไปได้ยังไง
ว่าเราผิดหวังที่ไม่ได้เป็นเบอร์หนึ่ง แต่นี่มันเป็นการตัดสินใจของ
ไม่แต่เราเข้าใจนะมันเป็นระบบแบบกงสีอ่ะอีก
บ้าบอ
ยังไงเราก็ยังต้องช่วยงานบริษัท
หนึ่งฝั่งคือแบบติดพนัน ฝั่งนี้แม่ก็ต้องพยายามที่จะต้องดูแลองค์กรของกงสีอันนี้ต่อไป
เพราะเมธีกรุ๊ป เป็นของพวกเราทุกคนในตระกูลเมธีพัฒนา
นะฮะเพราะฉะนั้นก็ต้องฝากไว้ที่ลูกว่าให้ลูกเนี่ย รีบแต่งงานแล้วก็มีหลานไวๆจะได้แบบขึ้นมาดูแลองค์กรได้
ใช่ แต่ครอบครัวนี้เขาจะตีกันขนาดไหนนะคะ
ขอโทษครับ
อย่างหนึ่งที่ฉันชอบมาก
ขอโทษครับคุณย่า
ลูกหลานเขางานดีเวอร์
<laughs> ดีจริง
คือแบบเอามาตั้งแต่ตรี ภรภัทรเลยพระเอกของเรื่องของเรานะคะไทม์นี่ชื่อก็แปลว่าเวลาอยู่แล้ว
ยังไงก็มีทายาทให้ทันก่อนอายุ 30แล้วกันนะ
ฮะ
เราได้เห็นฉากที่เขาแบบเป็นซูเปอร์ฮีโร่เสี่ยงตาย
วันๆ
อันนี้ประทับใจมากพี่คิว คือเอาผ้าแล้วคือมีความรู้ด้วยนะเพราะเขาเอาผ้าชุบน้ำก่อนแล้วพันตัวเองเพื่อเข้าไปช่วยเด็กผู้หญิงแล้วออกมาแบบมาดเท่มาก
โอ้โห ฮะ ครับ
เรียกว่าเป็นหนึ่งพระเอกที่หล่อครบสูตร ใครใครเห็นน่ะเขาก็จะต้องแบบเนี่ยคือผู้ชายในฝัน
เฮ้ยแล้วผมรู้สึกได้
นี่เลยคือผู้ชายที่แบบฉันอยากได้
ไม่ความสมจริงของฉากนะครับดูไฟไหม้ดิครับมันสมจริงมากนะฮะแล้วก็เป็นการแสดงที่มัน
เป็นไรนะ พี่มาช่วยแล้วนะคะ
มันทัชหัวใจในการที่แบบ
ใช่
ผู้ชายคนหนึ่งนะเข้าไปนะแล้วก็ไปช่วยเด็กดูดิที่มีฮะการออกมาจะมีอุปสรรคอีก
คืออันเนี้ยว่าประทับใจแล้วใช่ไหมเพราะว่าเขาจิตใจดีแต่มีอีกหนึ่งฉากคุณผู้ชมที่เขาเองเนี่ยทุ่มเทมากเลยเราได้เห็นลีลาการบู๊ก่อนหน้านี้เคยเกริ่นให้คุณผู้ชมฟังหลายคนอาจจะงงว่าบู๊อะไรละครแบบนี้นี่ไงเขาเข้าไปช่วยนางเอกของเรื่องเนี่ยแหละค่ะเพราะว่า
โอ้โห
นางเอกตัวคนเดียว
แม่
ต้องมาต่อสู้กับเจ้าหนี้ที่มาทวงหนี้พี่คิวเป็นอะไรก่อน
ผมเห็นตรี ภรภัทรแล้วผมอยากขยับแข้งขยับขาคุณ
คุณผู้ชม สมมุติว่าเป็นตีแล้วหนึ่ง
โอ้ยเขามีแบบบล็อกที่จะเท่มากนะคือเขาคือดูรู้ว่าเป็นน่ะ
นะ ใช
นะจังห่วะดีมาก
นี่แหละค่ะแล้วนอกจากนี้นะคะละครเรื่องนี้บอกเลยว่าครบรสมากๆมี LGBTQ อย่างที่ได้เห็นใน teaser นะคะว่า
โอ้ฉากนี้ฟินมาก
ทอยปฐมพงษ์เนี่ย
ผมชอบฉากนี้มากคุณ
ตัวหอมขนาดนี้
ในกระแสของ Twitter เนี่ยนะโอ้โหสาวๆนะครับ
รักหัวใจละสิ
LGBTQ เนี่ยเขาชอบมากเพราะว่าตัวพระเอกเนี่ยนะครับมีพี่ชาย
ลองไปแล้วนะ
นะครับที่เป็น LGBTQ ที่สำคัญเลยคือเขาไม่ได้มีความรังเกียจแถมเขายังรักกันมากสนิทกันมากฉากนี้คือฉากเข้าไปใกล้ๆแล้วดมกลิ่นน้ำหอม
ค่ะ
ตัวหอมขนาด
จะจับผิดว่าพี่ชายตัว
ไม่ใช่อะไร
รักหัวใจละสิ
เองเนี่ยเจาะนัดใครหรือเปล่า
แล้วเขาแอบจิ้นกันด้วยนะคะฉากนี้รวมถึงตอนที่ทอยเนี่ยอกหักและเนี่ยคุณผู้ชมเขาเข้าไปกอดพี่ชายนะคะด้วยความรักจริงๆแล้วเนี่ยสองคนนี้อายุเท่ากันแต่ว่ามาเล่นเป็นพี่น้องกันได้สมบทบาทมากๆเป็นเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาเวิร์กช็อปกันหนักมากจริงๆคุณผู้ชมไปฟัง
โอ้เนี่ย
ตรีพูดถึงทอยกันหน่อยค่ะ
อยากได้นาฬิกา
แล้วก็มีมุมที่เรารู้สึกเขาเป็นเพื่อน แต่พอเรากระโดดเข้ามาในตัวละครแล้วเราเชื่อว่าเขาเป็นพี่เราจริงๆ เรามีความผูกพันอย่างที่บอกครับ เราทำงานกันมาไม่ใช่ทำกันเล่นๆนะครับทำกันมาเป็นปีครับทำกันแทบทุกวันทุกอาทิตย์อินกับสิ่งที่เราเล่น เราเชื่อกับสิ่งที่เราเป็นด้วยครับอย่างทอยก็เชื่อว่าเราเป็นน้องจริง เราก็เชื่อว่าทอยเป็นพี่เราจริงๆครับ
นี่แหละฮะการทำการบ้านที่หนักนะครับมันทำให้ผลของการแสดงออกมาแล้วเราดูเราก็เชื่อมันสมจริงจริงครับว่าคู่นี้เขาเป็นพี่น้องที่แบบรักกันจริงๆแต่ว่าคนดูก็แอบจิ้นด้วย
ใช
<laughs> ชอบตรงนี้
่
โอ
อย่างที่ทุกคนได้ติดตามกันนะคะเมื่อคืนนี้มีฉาก
้
love scene สุดเร่าร้อนด้วยที่หลายคนเนี้ยอ้าปากค้างไปตามๆกันเลยทีเดียวนะคะแล้วบอกเลยว่าไม่ใช่แค่ฉาก love scene ที่ได้ดูเมื่อคืนนี้นะคะเพราะว่าต่อไปยังมีฉากให้จิ้นกันอีกเยอะมากๆเลยโดยเฉพาะฉากของตรีนุชนะคะกับไทม์ที่ช่วยกันทาสีร้านองค์ประกอบภาพสีสันต่างๆในฉากเนี่ยให้อารมณ์เหมือนซีรีส์เกาหลีเลยคือแบบว่าดีต่อใจดูแล้วแบบเราไม่อยากให้เขาทะเลาะกันเลยเราอยากเห็น moment ฟินๆแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆซึ่งตรีกับเฟิร์นบอกเลยนะคะว่ากว่าจะได้แต่ละซีนเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลย
คุณ
โห
ตอนถ่ายอะโอเค เราก็อยู่ตรงนั้นแต่ว่าตอนที่เป็นทางภาพอะเราก็ยังไม่เห็นมากแต่มันก็จะมีบางอันที่เราเห็นเราก็รู้สึกว้าวเนาะแล้วก็ดีใจที่มันแบบว่าคือละครเรื่องนึงอะค่ะมันจะดีได้มันไม่ใช่แค่คือพวกเราสองคนอะเป็นด่านหน้าก็จริงแต่ว่าทุกอย่างมันก็คือองค์ประกอบรวมทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องขอบคุณแบบทั้งพี่ฝ่ายศิลป์ทั้งภาพเนาะที่ช่วยกันวางให้ตัวละครนี้มันออกมาสมบูรณ์อะไรเงี้ย
ไม่ง่ายครับทุกอย่างเรื่องนี้ไม่มีคำว่าง่ายแม้แต่ซีนเดียวครับ
อื
คืนนี้คุณผู้ชมต้องรอติดตามกันนะคะ
ม
เห็นตัวอย่างตอนต่อไปเมื่อคืนนี้บอกเลยว่าคืนนี้เข้มข้นมากๆ
ครับ
แม่ของไทม์กับทัศน์เนี่ยเริ่มที่จะวางแผนและอยากจะให้ลูกชายคนโตแต่งงานแล้วมี
ส่วนเงินที่ฉันช่วยใช้หนี้ก็ถือว่าช่วยเหลือกันไม่ใช่ค่าจ้างแต่งงานซะหน่อย
อา
ทายาทตามข้อที่พินัยกรรมกล่าวเอาไว้
นี่เขาเห็นว่าเราจนใช่ไหม
ครับ
แต่ว่าในตัวอย่างอะ
อืม
เฟิร์นหรือว่าตรีนุชเขาปฏิเสธนะ แต่อะไรเหตุผลอะไรที่ทำให้ตรีนุชตอบตกลง
อืม
รวมถึงทัศน์ด้วยที่ต่อให้โดนนอกใจอ่ะ
ผมคิดว่าเราจะไม่ใช่คนอื่นกันแล้วสิ
เขาก็ไม่ยอมแต่งงานกับผู้หญิงอยู่ดี
แล้วเราเป็นอะไรกันคะ
ความ
เออ
เพราะฉะนั้นเรื่องราวต่างๆมันจะเกิดขึ้นได้ยังไง
รักเนี่ย ถ้ามีเราไม่สมหวังมันก็มีใหม่ได้ไม่แน่นะต่อไปพี่อาจจะเจอผู้หญิงสักคนและผู้หญิงคนนั้นก็อาจจะเปลี่ยนให้พี่เห็นอะไรใหม่
มันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นที่ทำให้ทั้งคู่เปลี่ยนใจ ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยคุณผู้ชมคืนนี้เวลา 20:20 น.
ฉันเห็นตรีนุชเป็นเด็กน่ารักถึงได้อยากให้มาแต่งงานกับทัศน์ส่วน
ไม่อยากถูก spoil ดูสดๆนะคะบอกเลย
ใช่
เงินที่ฉันช่วยใช้หนี้ก็ถือว่าช่วย
ว่าเข้มข้นแล้วครบทุกรสจริงๆ
เอาอย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับวิธีการที่ง่ายที่สุดครับคือคุณฮะดาวน์โหลดนี่ครับสแกน
เหลือกันไม่ใช่ค่าจ้างแต่งงานซะหน่อย นี่เขาเห็นว่าเราจนใช่ไหม
QR code ครับแอปพลิเคชัน iQIYI ก่อนเลยแล้วคุณกลับไปดูตอนแรกก่อนถ้าเกิดใครที่ยังไม่ดูต่อให้คุณดูแล้วเมื่อคืนนี้คุณก็ควรจะกลับไปดูก่อนที่จะออกอากาศคืนนี้แบบสดๆนะฮะดาวน์โหลดได้เลยครับแอปพลิเคชัน
ผมคิดว่าเราจะไม่ใช่คนอื่นกันแล้วสิ
iQIYI ครับเพียงให้คุณสมัครสมาชิกครับ
แล้วเราเป็นอะไรกันคะ
ความรักเนี่ยถ้ามีเราไม่สมหวังมันก็มีใหม่ได้ไม่แน่นะต่อไปพี่อาจจะเจอผู้หญิงสักคนและผู้หญิงคนนั้นก็อาจจะเปลี่ยนให้พี่เห็นอะไรใหม่
iQIYI VIP เพื่อรับชมละครและซิทคอมช่องวัน 31 แบบจันทร์ถึงศุกร์ดูสนุกไม่มีโฆษณาคั่นบนแอปพลิเคชัน iQIYI ที่เดียว3เรื่อง3รสแบบจัดเต็ม
ฉันเห็นตรีนุชเป็นเด็กน่ารักถึงได้อยากให้มาแต่งงานกับทัศน์ส่วนเงินที่ฉันช่วยใช้หนี้
เวลากามเทพพิษรักรอยอดีตซิทคอมเป็นต่อครับคุณสามารถดาวน์โหลดได้แล้วนะครับสแกน QR Code ที่หน้าจอตอนนี้ได้เลยครับ
ใช่แล้วค่ะ